The Guide IT ทันโลกเทคโนโลยี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Guide IT กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เนี่ยเรามาพบกับข่าวใหญ่จากฝั่ง Xiaomi ครับ ที่ต้องบอกเลยว่ากำลังเป็นกระแสแรงสุดๆนะครับ หลังการเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างซีรีส์ Xiaomi 17 ครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมานี้ครับ และเพียงไม่กี่วันหลังวางขาย ก็สร้างสถิติใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ 3 รุ่นเนี่ยเปิดตัวพร้อมกันหมดเลยนะครับ ในซีรีส์นี้ Xiaomi เนี่ยเปิดตัวมาพร้อมกันถึง 3 รุ่นได้แก่ Xiaomi 17 รุ่นมาตรฐานครับ Xiaomi 17 Pro ครับ และ Xiaomi 17 Pro Max ครับ โดยทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับขุมพลัง Snapdragon 8 Elite Gen 5 ชิปเซ็ตระดับเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Qualcomm นะครับ ที่มีความเร็วสูงสุดถึง 4.6 GHz นะครับ เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนเจ้าแรกที่ได้ใช้ชิปนี้ก่อนคู่แข่งรายอื่นในจีนเลยทีเดียวครับ มาถึงประเด็นที่ 2 นะครับ ทุบสถิติขายหมดใน 5 นาทีนะครับ หลังจากเปิดขายในตลาดจีนได้ไม่นานนะครับ Xiaomi เนี่ยก็ประกาศผ่านไวโบในโซเชียลมีเดียชื่อดังของจีนว่า Xiaomi 17 ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยครับขายหมดเกลี้ยงในเวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะครับ แม้ Xiaomi เนี่ยจะไม่ได้เปิดเผยตัวเลขที่แน่ชัด ว่ามีเครื่องถูกขายออกไปกี่แสนหรือว่ากี่ล้านเครื่องนะครับ แต่สิ่งที่แน่นอนคือมันเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงนะครับที่ขายหมดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของแบรนด์เลยนะครับ แล้วมาวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมถึงขายดีกันขนาดนี้ หลายสื่อเนี่ยวิเคราะห์ตรงกันว่าจุดแข็งของซีรีส์นี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่รุ่นธรรมดาเพียงอย่างเดียวครับ แต่เป็นเพราะ Xiaomi 17 Pro และ Pro Max ที่ใส่ลูกเล่นใหม่ๆเข้ามา เช่น Xiaomi 17 Pro เนี่ยมาพร้อมหน้าจอที่ 2 นะครับ ขนาด 2.7 นิ้ว เต็มพื้นที่โมดูลกล้องหลังเลยครับ เพิ่มความแตกต่างชัดเจนจากคู่แข่งครับ ส่วนตัว Xiaomi 17 Pro Max เนี่ยครับ ก็ขยับไปอีกขั้น ด้วยการอัปเกรดทั้งขนาดตัวเครื่องและหน้าจอเสริมทำให้กลายเป็นจุดขายใหม่ที่ดึงดูดแฟนๆ ได้ดีมากครับ และนอกจากนี้นะครับ การเปิดตัวมาพร้อมกับชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 รุ่นล่าสุดนะครับก่อนคู่แข่งนะครับ อย่าง OnePlus หรือว่า Honor หรือแม้แต่ Oppo นะครับ ก็ช่วยเพิ่มความร้อนแรงเข้าไปอีกนะครับ เพราะใครที่อยากสัมผัสสมาร์ทโฟนที่แรงที่สุดก่อนใครเนี่ยก็ต้องหันมาที่ Xiaomi 17 เท่านั้นนะครับ แม้ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ยอดขายที่แท้จริงนะครับ แต่จากการที่เครื่องขายหมดภายใน 5 นาทีแรกเนี่ยทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์กันว่าซีรีส์ Xiaomi 17 เนี่ยอาจกลายเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่ขายดีที่สุดของแบรนด์ทีเดียวครับ และหากดูจากสถิติในอดีตนะครับซีรีส์ Xiaomi 15 ก็เคยทำผลงานยอดเยี่ยมมาก่อนหน้านี้ครับ โดยใช้เวลาไม่นานก็เข้าสู่ตลาดระดับโลกทั้งรุ่นมาตรฐานอย่างเช่น Pro และ Ultra ครับ ดังนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับที่ Xiaomi 17 Series เนี่ยจะถูกส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศในเวลาอันใกล้เช่นเดียวกันครับ สรุปนะครับ Xiaomi 17 Series เนี่ยไม่ได้เป็นแค่สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ แต่เป็นการตอกย้ำว่า Xiaomi กำลังไล่บี้คู่แข่งอย่างหนัก ด้วยการเป็นรายแรกที่นำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง Snapdragon 8 Elite Gen 5 การใส่หน้าจอเสริมด้านหลังในรุ่น Pro และ Pro Max รวมถึงการจัดการราคาให้เข้าถึงได้ง่ายกว่าแบรนด์อื่นๆครับ เรียกได้ว่านี่อาจจะเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ Xiaomi เนี่ยกลายเป็นผู้นำในตลาดเรือธงระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับ และนี่คือทั้งหมดจาก The Guide IT ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ